สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้แซมจะมาปลูกต้นไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้เราจะมาปลูกต้นไม้กัน เดี๋ยวดูซิว่าน้องแซมจะปลูกยังไงเรามาลองดูซิ มีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นดินนะ ดิน แล้วก็มี อะไรครับ มีส้อมตักดินเนาะ แล้วเรามีกระถางอยู่3กระถางนะครับลองด้วยกระดาษอยู่แล้ว เพราะว่า ตรงก้นกระถางหรือตูดกระถางเนี่ยรูมันใหญ่มาก เราเลยหาอะไรรองไว้ไม่ให้ดินมัน ร่วงลงไป แล้วเราก็มีต้นไม้อยู่กี่ต้นไหน น้องแซมนับซิมีต้นไม้กี่ต้นครับ นับซิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มีกี่ต้นครับ
10
จริงๆมีแค่3ต้น อันนั้นใบมัน เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยหยิบกระถางขึ้นมาครับ1ใบ หยิบกระถางขึ้นมา1ใบหยิบขึ้นมาแล้วก็ตักดินใส่เข้าไปเลย วางไว้ใกล้ๆวางไว้ใกล้ๆนะตักดินใส่ อีกหน่อยนึง หน่อยนึง พอ ใส่ไปเลย ขอหน่อย เอาละเอาน้ำมาฉีดหน่อยสิ เอาน้ำมาฉีดหน่อยน้ำมาฉีดหน่อย ให้ชุ่มๆเลยน้ำฉีดให้ชุ่ม ให้ชุ่ม พอละพอละมันต้องตั้งมันต้องตั้งตั้งงั้นแหละแล้วฉีด ฉีดฉีด เอาต้นไม้มาต้นไม้ต้นไม้หยิบต้นไม้มาใส่ หยิบต้นไม้มาใส่1ต้นหยิบไปเลยไม่ต้องกลัวหยิบไปเลย1ต้น หนึ่งต้นมาวางไว้โหรากยาวต้นนี้ รากยาวนะ โหจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนเจาะรูก่อนเจาะรูให้มันอยู่ก่อน ปุ๊บ เอารากใส่ไว้ รากใส่ไว้รากขมวนขมวนขมวน ขมวนจะรอดไหมหายที่จะรอดไหม <laughs>
บ้าไม่ลอกเป็นอาหารของต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้มีรากไว้สำหรับดูดสารอาหารจากไหนครับจากดิน เอาละเราตั้งวางเสร็จแล้วต่อไป รดน้ำสักนิดนึง น้ำนิดนึง
ให้ชุ่มๆเลยใช่ไหม
ให้ชุ่มๆใช่ชุ่มๆเสร็จแล้วก็เอาดินใส่เข้าไปอีก ดินใส่เข้าไป
ครับ
เอาดินใส่เข้าไปปุ๊บเอาใส่ให้เต็มเลยนะคราวนี้ ใส่ดินให้เต็มเลยตักใส่เลย ใช้มือขวาก็ได้ครับจะได้ถนัดหน่อยใช้มือที่ถนัดตักดินใส่เข้าไปเลย ดูซิต้นไม้ต้นนี้จะ เป็นยังไงบ้าง ตักดินใส่ไปเยอะๆเลย โอเค เรียบร้อยเคาะหน่อยป๊อกป๊อกป๊อก ป๊อกป๊อกอัดดินให้แน่น อย่าแน่นมากนะแน่นมากเดี๋ยวต้นไม้หายใจไม่ออกเอาละเอาที่ฉีดมาฉีดน้ำหน่อยฉีดน้ำให้มันหน่อยเอาป๊อกกี้มาฉีดน้ำให้มันหน่อย เวลาฉีดน้ำต้องตั้งขวดนะครับ